ผมอยากเห็นแลมตันเป็นคนสืบทั้งหมดอะพี่
ฆาตกรจะร้องไห้นะ Comeback is real ทุกคน เงียบ
อะไร
ในเว็บที่แล้วผมได้ทำการเปิดหมวกพี่ขวดไปใช่ไหมครับ แล้วเกมนี้ ผมก็เจอฆาตกรอีกคนหนึ่งแล้ว
หรอ
ผมขอบอกเลยแล้วกันว่าผมคือ
สวยสวยไหมสวย
ถ้าพี่จีนอนผมยืมไอ้พี่จีนอนผมขอยืมรถนะพี่เข้าเกมให้หน่อยเอารถ แล้วไปหาสาวไม่ได้ดิเงี้ย
ยืมรถไปทำงาน
ไม่อูนี่ communication ดับ สีน้ำตาล เฮ้ย
พ่อบ้านตายอีกแล้ว
ขอคำพูดหน่อย
พี่จีขอคำพูดก่อน
ฝันดีมีสุขบายมูฟมาร์กาเร็ตครับ
คำขวัญประจำนะ
โดนสิงตั้งแต่สโต แล้วก็เดินมาปาดพ่อบ้านที่หน้า คอมมู
ผมอยากเห็นแลมตันเป็นคนสืบทั้งหมดอะพี่
จะเอาหล่อที่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวฆาตกรจะร้องไห้นะเล็ก
เอาหน่อยแลมตันเอาดิ
ฆาตกรจะร้องไห้นะ
จัดไป
โอเคศพที่ไหนครับ
โอ้มึงไม่ได้ฟังเลยเหรอหน้าคอมมูไอเวน
ไอโอ้โหจะ
ฟังเลยนี่หว่า
ฟังอยู่โอ้จะเอาใหม่ไง แอค react ใหม่ไง โอ้โหเอาศพที่ไหนอีกรอบหนึ่ง action
สืบแล้วหมดแล้ว
กูอยู่ในที่ไหนวะเนี่ย
เชย มีการปิดประตูที่คาเฟ่ เฮ้ย store ที่มิงกี้ อยู่ weapon ที่วอร์ดเดินมาข้างล่าง เฮ้ยเบียร์ไม่สนใจครับไม่เอาเราไม่มักครับน้ำพลิ้วครับน้ำพลิ้ว เฮ้ย
ศพตรงไหนอะ
ซ้ายกดปุ่มผิงโดนสมตั้งแต่สโต
ผมโดนสิง
ไม่ผวนเหรอโดนสิงตั้งแต่โต
ใช่
ตั้งแต่โตไม่มีผวนเหรอ
ก็ไงผิงโดนสมไง
แล้วตั้งแต่โตอ่ะ
มันยาวไปโอ้โหใคร
ถ้าจีติงผู้ความจริงนะครับมีคนที่ไม่ใช่เบลทิกนะครับอเล็กไม่ใช่พี่มิงกี้ไม่ใช่
ต้องครับแลมตันมึงทำดีมากแลมตันไป
ไม่อยากปาดละเหนื่อยละ
แต่จีติงเหมือนโดนสิงจริงๆนะ ผมสงสัยพี่ขวดว่ะ โอ้เอาเว้ย อุ้ย เฮ้ย ได้2 item เลยทุกคนเฮ้ยจริงๆอยู่ในห้องนี้ โอเคครับ เฮ้ยผมโดนเอ้ย อ๋อได้อ๋อโอ้ตอนแรกนึกโดนสิงใช่ไหมเฮ้ย
ไม่ทำไมมันตายทีละศพทีละศพทีละศพ
เออนั่นน่ะดิ
แปลกจังเลย
อยู่ห้อง กล้องที่ เอ้ยเออถูกแล้วศพอยู่ห้องกล้องครับพี่มิงกี้ตายครับ
มึงเจอตบจริงไหมเนี่ยแลมตันที่หาย
ส้ม
ผมบอกเลยว่าตายไม่เกิน10 วิแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้มีคนดูกล้อง
แสดงว่าคนดูกล้องตายนะเนี่ยคนดูกล้องตาย
แต่คนตายนี่แหละว่าคนตายนี่แหละดูกล้อง
ตาย
น่าคนดูกล้องตาย
ใครก็ไม่รู้
คนดูกล้องใส่แลมตันก็ self report อ้าว
อุ้ย
หมวกโอ้
อ่ะ
อุ๊ย เดี๋ยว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 ทุกคนใจเย็นฟังผมก่อนคุยกันก่อนคุยก่อนคุยก่อน
อ่า
คือผม
เฮ้ยคุยกันยากแล้วใช่ไหม
ชอบปฏิเสธเรื่องนี้นะ
คือ3 ชั่วโมงอะกูเป็นแค่3 ชั่วโมง
เอางี้ ไม่มีใครเอางี้พี่ขวดผมจะคิดว่าเวฟนี้ไม่
เอางี้
มือ
เกิดขึ้นนะพี่ขวดมือนะมือนะ
มือมาทิ้งไป มือนะมือนะมือนะ
เอาเอาออกก่อนปะ
ไม่ได้กูไม่ได้เป็น
ปัญหาคือทำไมต้องมาเปิดที่ขวดเพราะว่าต้องมีอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่าก็เลยเปิด
เปิดผมอีกแล้วอ่ะ
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมสืบอย่าให้ผมสืบ
คนเปิดกับโกงว่ะเฮ้ยโกงเฮ้ย
บอกแล้ว บอก
โกงกันดิ
เร็วๆรีบ skip ดิเอลตันเขาอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยจะผาย
โอ้โห สิ่งตั้งแต่ แรก หายเจอจนได้
ก็บอกให้ผมสืบก็สืบแล้ว
สุดยอดแลมตันสุดยอด เอาอีกเอาแลมตันเอาอีกเอาอีก
ค่าเล็ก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 
ตอนแรกผมสงสัยสองคนนะไม่พี่ขวดก็พี่บอดอะที่เป็นเบลทิกแต่ผมสงสัยพี่ขวดมากกว่า ผมก็เลยลองเปิดหมวกดู โอ้โห
เฮ้ยฮัลโหลให้คือให้โอกาสก็แบบไม่อยากไม่ได้ให้โอกาสโดดท่อขนาดนี้จะผาย ไม่มันเนียนๆทำเหมือนไม่เห็นไง
โอเคโอเคโอเค
คือทิ้ง 5 4 3 2เออ
ได้ได้ได้
น้ำตากูจะไหล พี่บอดเดินมาห้องกล้องนะทุกคนนะพี่บอดเดินมาห้องกล้องนะครับ ผมจะกด skill นะ ถ้าใครเดินเข้ามาในห้องกล้องผมจะกด skill นะ แบบ ทอมแม็ก is real นี่ เจเจเจโอ้ย อุ๊ย เธอล็อกแลม
เชี่ยอะไรวะเนี่ยออกมาจิบหาย
ทุกคน เงียบ
อะไร
ในเว็บที่แล้วผมได้ทำการเปิดหมวกพี่ขวดไปใช่ไหมครับ แล้วเกมนี้ ผมก็เจอฆาตกรอีกคนหนึ่งแล้ว
หรอ
ผมขอบอกเลยแล้วกันว่าผมคือฮีไมโอเนอร์
เออไบโอนี่
แฮ่ถูกต้องแล้ว แล้วผมก็ได้กด skill ผมอยู่ในห้องกล้องล่อฆาตกรปุ๊บ ตอนแรกผมทำเป็นดูกล้องปุ๊บพอผมเห็นคนเดินเข้ามาในห้องกล้องปุ๊บผมกด skill ทันทีปุ๊บพี่บอดเขาปาผมดังเปรต แต่ผมคือ DIE LAM คนอึด <laughs> ว่าไงพี่บอส
เชื่อครับ
เฮ้ยไอลูกสนิทผมหายอ่ะ
ก็เดินสวนไปแล้วอเล็ก
ลูกสนิทหายไปพี่ขวดเจอกัน
แบบ นั่น สคริปต์นะ
<laughs> แต่คลิปกับบ้าแล้วจิ๋มหาย
เอาพี่ไทยพี่ไทย
เอาแหว
ถ้าพี่ไม่ได้กลับมานี่ฮาเลยนะ
คนตายยาก DIE LAM นี่เป็นไงครับน้องๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่บอทต้องยิง skill แต่ผมเป็นไงเนี่ย เย้ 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 เย้เย้ ได้แล้วอ้อ คนตายยากพื้นคืนชีพ เอาเวลาหมดเหรอ
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย